มาดูในส่วนของเครื่องล้างจานนะครับ สำหรับผู้ที่ซื้อเครื่องล้างจานมาแล้วก็มาใช้งานโดยครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก เราจำเป็นต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องล้างจานนะครับ สังเกตดูถ้าเปิดมาในเครื่องก็จะมีกรวยตัวนี้นะครับ ครั้งแรกเราต้องเติมเกลือเข้าไปนะครับตำแหน่งของเกลือ อยู่เป็นฝาตรงนี้นะครับ ลูกค้าตำแหน่งของเกลือเนาะ ทีนี้ การเติมเกลือครั้งแรกนะครับ ก่อนจะเทเกลือลงไป เกลือตัวนี้จะช่วยปรับ ค่า พี เอช ของน้ำนะครับ ปรับสภาพน้ำนะครับ ก่อนจะเทเกลือเข้าไป เนื่องจากเกลือเป็นผงนะครับ ลูกค้าควรจะเทน้ำเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณห้าร้อยประมาณครึ่งลิตรนะครับห้าร้อยมิลลิลิตรก็ครึ่งลิตรเทไป เทน้ำไปทำไม เทน้ำให้ทำให้เกลือละลายนะครับ เกลือจะได้ไม่เป็นก้อนไปอุดตันกระบอกนะครับ ในส่วนของเกลือเนี่ยลูกค้าเติมเพียงครั้งเดียวนะครับ เครื่องจะอยู่ได้ค่อนข้างจะยาว เพราะว่าเกลือตัวนี้มันจะแช่ตัวอยู่ใต้ฐานนี้นะครับทำหน้าที่ปรับสภาพน้ำก่อนมาใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ฉีดพ่นนะครับ จะมีสองด้านนะครับ ฉีดพ่นทั้งบนทั้งล่างนะครับทำความสะอาด ตัวนี้จะใช้ความร้อนนะครับ ความร้อนในการฆ่าเชื้อโรคนะครับ เรื่องของเชื้อโรคที่ทำให้เกิดท้องร่วงเนี่ยตัวนี้ช่วยลูกค้าได้ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นชุดของไส้กรองนะครับ หากลูกค้าล้างจานไปแล้วอาจจะมีเศษอาหารนะครับ หล่นมาติดขัดบริเวณตรงนี้ ลูกค้าสามารถถอดไส้กรองออกมาทำความสะอาดได้นะครับ กลับเข้าคืนนะครับ หมุนให้ล็อกนะครับโอเคนะครับ มาดูในส่วนของการเรียงภาชนะนะครับ การเรียงภาชนะ ให้ดีควรเรียงลักษณะในการคว่ำนะครับ สเปรย์จะฉีดได้ แล้วความเปื้อนนะครับ จะไหลลงลงมาที่จุดเดนระบายน้ำพอดีนะครับ ในการเรียงภาชนะ ข้อควรระวังนะครับ อย่าให้ภาชนะของเรา ไปติดขัดที่ก้านสเปรย์นะครับ จะทำให้สเปรย์มันฉีดอยู่เพียงด้านใดด้านเดียวนะครับ จะเกิดความสะอาดไม่ทั่วถึงนะครับ การเรียงมีดนะครับ วางแนวนอนนะครับ ส่วนตัวนี้ที่แถมมานะครับ เป็นภาชนะที่เอาไว้ใส่ช้อนนะครับ ช้อนตะเกียบนะครับ เมื่อจัดภาชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วดันเข้าให้สนิทนะครับ มาดูตำแหน่งของตรงนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้จะมีสองส่วนนะครับหนึ่งคือตำแหน่งที่ใส่ผลิตภัณฑ์ แวววาวผงแวววาวกับผลิตภัณฑ์ที่ล้างจานนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ผมเปิดฝามาแล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์เหมือนแสงสว่างหรือพระอาทิตย์ ตัวนี้จะเป็นสารเคลือบวาล์วนะครับ เป็นชนิดน้ำนะครับ ปรับได้นะครับ ลูกค้าปรับได้ จะเอามากหรือน้อยนะครับ จะมีเลเวลบอกนะครับ เราปรับ ปรับตามขีดนะครับ ใช้มากหรือใช้น้อยนะครับ ผงวาวนี้ช่วยอะไรนะครับ ช่วยในการแห้งมากขึ้นนะครับ ทำให้จานของเราแห้งมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นส่วน ช่วยให้ จานหรือภาชนะของเราสะอาดมากขึ้นนะครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ อาจจะเป็นก้อนแท็บเล็ตเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นผงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หนึ่งครั้งเช็คดูเลยนะครับ บางคนถามว่าต้องเติมทุกครั้งไหม ถ้ายังเหลืออยู่ก็ไม่ต้องนะครับ แต่ถ้าหมดแล้วก็เติมนะครับ ใช้เสร็จปุ๊บปิด ฝาเครื่องให้สนิทนะครับ มาถึงโปรแกรมการทำงานนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวช่างเสียบปลั๊ก โอเค ตอนนี้เปิดเครื่องนะครับ รุ่นพวกนี้เป็นทัชสกรีนแล้วใช้นิ้วสัมผัส นี่ผมสัมผัสเปิดเครื่องแล้วนะครับ ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นล้างนะครับ ล้างอย่างเดียว ตัวนี้เป็นการล้างด้วยปัจจัยของเวลานะครับ ตัวนี้ก็ทำงานที่ สามสิบ นาทีนะครับ step ต่อมาก็เป็นพวกแก้วนะครับ ซึ่งสกปรกไม่มากนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็เป็น normal normal คือจานที่เปื้อนไม่มากนะครับ แล้วก็มาเป็น intensive นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกหม้อ พวกกระทะนะครับ ที่เปื้อนค่อนข้างมาก การล้างจานที่ดีนะครับ จริงๆควรจะทำความสะอาดนะครับ หน้าสัมผัสของจานนะครับ พวกเศษผักเศษอาหารนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปในเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้ มันจะทำงาน ด้วยการต้มน้ำนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศานะครับ หนึ่งคือความสะอาด สองคือฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ จากอุณหภูมิ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาได้นะครับ ลดอาการลดการท้องร่วงนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะครับ เดี๋ยวผมมาสาธิตการเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ ผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ สังเกตดูว่ากระพริบนี้คืออะไร การกระพริบตัวนี้ก็คือบอกว่า เกลือยังไม่ได้เติมนะครับ ถ้าเติมเกลือ ตัว alarm ตัวนี้ก็จะหายไป ข้อที่สองมาผงวาว ผงวาวก็ไม่ได้เติม alarm ตัวนี้หากเติมผงวาวแล้ว alarm ก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดลูกค้าผงวาวหมดล้างได้ไหมล้างได้นะครับ เพราะว่าเขาใช้ความร้อนนะครับในการล้างแล้วก็ความแรงของสเปรย์ฉีดพ่นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องตกใจหากเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามา test เครื่องนะครับ ผมจะใช้โหมด Quick นะครับ ผมเลือกโปรแกรมได้แล้วนะครับ ผมกด Start นะครับ หาก Start ปุ๊บ status การทำงานก็จะขึ้นมาบอกว่า Wash แล้วนะครับ ก็คือกำลังทำงานนะครับ โอเคครับผม ขณะนี้เครื่องก็กำลังทำงานนะครับ ลูกค้าก็ได้ยินเสียงนะครับ สเปรย์ สเปรย์กำลังฉีดพ่นทำความสะอาด ภาชนะของเรานะครับ ก็ใช้เวลาตามโหมดที่แจ้งไว้นะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ